กระแสน้องนุ่นดำดงกับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ครูได้ทำไว้ว่าเราได้เรื่องราวของน้องนุ่นดำดงเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาตอบคำถามสำหรับแฟนเพจที่ถามครูมาว่า แล้วทางด้านของผู้บริหารคณะลิเกที่เขาออกมาฟาดตอนนี้ว่าไม่มีนุ่นดำดงแล้วเนี่ยก็ยังมีคนดูอย่างเหนียวแน่นนะคะ รู้สึกคิดเห็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างดีกว่านะคะ และเชื่อว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนดู อย่าลืมนะคะ ช่องครูไม่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นส่วนตัว วงในเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึก ครูไม่ใช่คนในครอบครัวของคณะลิเก ครูไม่ใช่คนใกล้ตัวน้องนุ่นดำดง ครูไม่ใช่ใครที่ไปอยู่ในจุดนั้นนะคะ และทุกกระแสบนโลกใบนี้ เราเป็นแค่ผู้เสพข่าว เราไม่ได้ไปอยู่กับเขาในวินาทีนั้นๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปล้ำความเป็นส่วนตัวของเขานะคะ และแน่นอนครูจะไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวนะคะ แต่ครูจะเอาหยิบยกเรื่องราวของเขามาให้ทุกคนลองคิดอีกแง่มุมหนึ่งว่ามันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ให้เกิดผลให้มีความสุขได้อย่างไร และคนคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์ให้ใครคิดเหมือนคุณเออเพราะเพราะทุกคนแม้แต่ตัวคุณหรือตัวครูมีสิทธิ์รู้สึกนึกคิดในแบบของบุคคลนั้นๆ และผลความคิดเป็นผลพวงของเราเท่านั้นนะคะ ความคิดเราเป็นผลพวงของชีวิตเรา ความคิดคนคอมเมนต์ก็เป็นผลพวงของคนคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ อย่าไปบังคับให้ใครคิดเหมือนเราเนาะ ไม่ชอบแค่สไลด์ทิ้งนะคะอ่ะทีนี้คำถามที่เขาบอกว่าคิดเห็นอย่างไรกับคณะลิเกเนี่ยเขาออกมาฟาดรูปนะคะ ว่าคนดูเหนียวแน่นเหมือนเดิม ต่อให้ไม่มีนุ่นดำดงแล้วนะคะ คิดเห็นอย่างไรครูตอบเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เอาง่ายๆนะคะครูเล่าเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่พวกคุณก็อาจจะเคยทำและเคยเป็น บางครั้งเราคิดว่าเราทำงานในองค์กรอะไรบางอย่าง แล้วเราก็คิดว่าเราทำงานหนัก เราทำงานดี เราทำงานเก่ง และวันหนึ่งถ้าฉันออกไปแล้วอ่ะไม่มีฉันแล้วเธอจะรู้สึก คุณเคยเป็นไหม คนที่มี mindset แบบนี้คือคนที่ คิดว่าตัวเองสำคัญ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่สำคัญค่ะ คือสำคัญตัวเองผิดนั่นเองนะคะ ไม่มีองค์กรไหนหรือเอ่อบริษัทไหนอยู่ไม่ได้เพราะขาดเราคนเดียว และไม่มีองค์กรไหนนะคะ หรือบริษัทไหนเติบโตได้เพราะคนคนเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นองค์กรบริษัททุกอย่างมันเป็นเหมือนนิ้วมือค่ะ ต้องประสานงานกัน ถ้าคนคนนี้ออกไปเขาก็ให้หาคนใหม่เข้ามาองค์กรก็จะเดินต่อไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเรื่องแรกที่ครูจะบอกว่าเราได้อะไรนะคะ ใครก็ตามที่มีความคิดว่า ทำงานอยู่เป็นพนักงานอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็ตาม และอยากไปสำคัญว่าถ้าไม่มีฉันสักคนอะ บริษัทมึงจะเป็นยังไง ร้านมึงจะเป็นยังไง อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ ก่อนที่ร้านนี้จะมีคุณอะเขาก็อยู่มาได้นะคะ ความรักก็เช่นกัน ก่อนที่แฟนคุณคนที่คุณรักจะเขาก็เคยไม่มีคุณมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาจะกลับมาไม่มีคุณ มันเป็นเรื่องเบสิกค่ะ ธรรมดาค่ะ ไม่ได้ดีหรือแย่กว่านั้นนะคะ ทีนี้มาอันที่สอง เอ่อการที่องค์กรทุกองค์กรนะคะ เจอปัญหา หรือเจออุปสรรค ผู้บริหารผู้จัดการผู้ก่อตั้งค่ะ เขาต้องมีวิธีการรับมือในแบบของเขา เขาต้องมีวิธีรับมือในแบบของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่า ใครคนใดคนหนึ่งสำคัญที่สุดในองค์กร เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดในองค์กร ต่อให้เราเป็น ซี อี โอ ก็ตามนะ ต่อให้เราเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ เป็นเหมือนหัว เป็นเหมือนเครื่องจักร แต่ถ้าเครื่องจักรไม่มีคนคอยเติมน้ำมันคอยขัดคอยเช็ดไม่มีแม่บ้านองค์กรก็ไม่เป็นองค์กรอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ศรรามน้ำเพชรหรือว่าคณะลิเกเขาออกมาฟาด มันเป็นคือการทำการตลาดให้คนเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ และสองทาง คำทำในมองมุมมองของการตลาดของครูนะ มันทำให้ครูเห็นว่า คณะลิเกเนี่ยเขาอยู่มาตั้งกี่สิบปีแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่นุ่นจะเข้ามาเขาก็มีรายได้เขาก็มีแฟนคลับของเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีผลอะไรกับการออกหรือไม่ออกของนุ่นหรอก แต่แค่คนที่รักตัวละครดำดงเนี่ยหายไปเหมือนละครเรื่องหนึ่งมันจบไปแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้วนมาเรื่องของน้องนุ่นบ้างค่ะ ใครหลายๆคนหรือสื่อหลายๆคนเนี่ยครูพูดตรงๆนะ จริงๆเรื่องกระแสดราม่ามันไม่มีอะไรเลยที่มันเป็นดราม่า มันทำให้ตัวละครที่เรารัก หรือบุคคลที่เรารัก หรือว่าแฟนแฟนคลับหลายๆคนต้องรู้สึกเสียใจว่าทำไมคนที่ฉันรักต้องถูกโจมตี มันมาจากสื่อนำเสนอทั้งนั้น นำเสนอให้คนสองกลุ่มตีกัน นำเสนอให้น้องนุ่นดำดงกับคณะลิเกต้องมาไม่รักกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสื่อนำเสนอแบบนี้ทำให้คนที่รักคณะลิเกศรรามมองดำดงเป็นยังไงคะ มองมองดำดงเป็นเด็กจองหองเอ่อสำคัญตัวเองคิดว่าลาออกไปแล้วคณะจะไม่มีคนดูหรอ ซึ่งตัวน้องเขาไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่อีสื่อหลายๆสื่อที่มันตีแผ่อย่างนี้นี่แหละทำให้มนุษย์นะคะเข้าใจแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนแต่ละบุคคลผิดเพี้ยนไปเนาะ เพราะฉะนั้นสื่อของครูเนี่ยจะบอกให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าวเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ สรุปได้ง่ายๆล่ะค่ะ ตัวของน้องเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดยืนที่มันมันถึงทางตัน และน้องก็ออกมาเพื่อที่จะหล่อหลอมอะไรบางอย่างในชีวิตกลั่นอะไรในชีวิตนะคะ เมื่อวันหนึ่งเขากลั่นได้เขาจะสามารถจูนตัวเองกลับเข้าไปในคณะได้ ไม่ว่าจะในฐานะอะไร ความผูกพัน ความรักที่เคยมีต่อกันน่ะ มันยังคงมีอยู่ ถ้าสื่อไม่โจมตีแบบผิดๆ และสำคัญกว่านั้น ต่อให้สื่อโจมตีแบบผิดแค่ไหนเราในฐานะผู้เสพ ผู้รักหรือแฟนคลับ ก็ต้องเสพอย่างมีสติด้วยว่าสื่ออันไหนควรสนับสนุนเขา สื่ออันไหนเราควรแบนเขาด้วยนะคะ ถัดมาใครก็ตามที่เสพเรื่องราวมาถึงจุดนี้แล้วทนฟังครูมาได้ถึง ห้าหก นาทีแล้วเนี่ย วันนี้กลับมานะคะ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญในองค์กรนั้นๆ ไม่ว่าองค์กรไหนก็ตามค่ะ ก่อนหน้าที่จะมีคุณน่ะ เขาก็อยู่มาได้นะคะ และวันนี้ถ้าเขาจะไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ และไม่มีใครคนใดคนหนึ่งทำให้องค์กรนั้นยั่งยืนได้ คำว่าองค์กรหรือบริษัทจะเติบโตได้ ต้องมีทีมเวิร์กเท่านั้นนะคะ ทีนี้ถ้าทีมเวิร์กมันขาดอะไรไปสักตัว มันก็ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ และเดินทางต่อไป รถยนต์จะเคลื่อนไหวไม่ได้ถ้าขาดอะไรตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนค่ะถ้ายางแบนเราก็แค่เปลี่ยนยางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปกอดรัดยางเก่าที่มันแบนได้ปะไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่ ตัวส่วนยางที่มัน ทิ้งอ่าเสียก็ต้องทิ้งไปนะคะส่วนตัวน้องนุ่นเองก็ต้องเติบโตไปในทิศทางที่เขาตัดสินใจแล้วทุกคนเป็นผลพวงของความคิดและการกระทำของตัวเองอันนี้คือการ สรุปของครูแล้วกันว่าเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างกับการที่ศรรามน้ำเพชร หรือคณะลิเกออกมาฟาดรูปว่าไม่มีนุ่นดำดงก็มีคนแหนาหนาแน่นอยู่ก็ยังมีคนดูอยู่มันก็ต้องมีสิคะเพราะก่อนที่จะมีนุ่นดำดงก่อนที่จะดังคือขนาดนี้คุณก็มีงานคุณก็มีองค์กรมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะและสิ่งสำคัญกว่านั้นการที่ออกมาฟาดมันทำให้เขามีการตลาดที่มากขึ้นถ้าคุณจะมานั่งรอแค่นุ่นดำดงแล้วทีมงานที่เหลืออีกตั้งเกือบร้อยชีวิตในคณะลิเกเขาจะกินยังไงเขาจะอยู่ยังไงอย่าลืมนะคะคณะลิเกไม่ใช่มีแค่นุ่นดำดง ผู้บริหารผู้จัดการเขายังต้องดูแลจัดการบุคคลที่เหลือให้ยังต้องกินต้องใช้ต้องเดินต่อไปมีอาชีพต่อไปถูกไหมคะเช่นกันค่ะตัวน้องนุ่นเองออกมาแล้วก็ตั้งใจทำชีวิตใหม่ให้ดีที่สุดมันแค่นั้นเลยทีนี้เราอย่าไปโจมตีคณะลิเกหรือตัวน้องนุ่นเลยค่ะเรามาโจมตีสื่อที่ให้ข้อมูลทำให้คนตีกันดีกว่าว่าสื่อบางสื่อมันก็เห็นแก่ตัวเกินไปจริงๆเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเสพข่าวที่ไหนแยกแยะด้วยนะคะว่าสื่อไหนดีสื่อไหนไม่ดีสื่อไหนให้อะไรเราและสื่อไหนเอาแต่ผลประโยชน์นั่นคือสิ่งสำคัญและจะทำให้ตัวศิลปินคนในกระแสไม่กระทบกระทั่งกันเกินไปด้วยนะคะใครชอบความคิดเห็นไหนคิดอย่างไรอยากให้ครูตอบเรื่องอะไรคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ